มาดูเรื่องราวของฟุตซอลกันบ้างนะครับ วันนี้เรามีสรุปผลงานของทีมฟุตซอลไทยมาฝากคุณผู้ชมรวมไปถึงฟุตซอลไทยแลนด์ลีก สองพันสิบหก ที่ได้รับความนิยมสูงมากขึ้น ติดตามได้จากรายงานครับ
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นับเป็นปีที่ฟุตซอลไทยประสบความสำเร็จในทุกด้าน หลังผ่านการเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆ และเป็นรากฐานที่จะพาทีมฟุตซอลไทยก้าวต่อในระดับโลก เริ่มจากการได้บิ๊กป๋อมอดิศักดิ์เบญจศิริวัลซึ่งเป็นผู้ปลุกปั้นกีฬาฟุตซอลในเมืองไทย กลับมารับตำแหน่งประธานพัฒนาฟุตซอลแห่งชาติอีกครั้ง บิ๊กป๋อมเริ่มพัฒนาองค์ประกอบโดยภาพรวมทั้งระบบ ขณะเดียวกันก็ได้กุนซืออย่างมิเกลโรดริโกที่เคยคุมทีมชาติญี่ปุ่นไปแข่งขันฟุตซอลโลก เข้ามาแทนที่วิกเตอร์เฮอร์มันส์กุนซือคนเก่า ซึ่งมิเกลก็สามารถยกระดับทีมฟุตซอลไทยไปอีกหนึ่งขั้น ด้วยแท็กติกและระบบการเล่นที่ชัดเจน ผลงานของทีมโต๊ะเล็กไทยในศึกชิงแชมป์โลก สองพันสิบหก ที่ประเทศโคลัมเบียก็ถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยม เข้ารอบเป็นอันดับที่สองของกลุ่ม บี ด้วยการแพ้รัสเซีย สี่ ประตูต่อ หก จากนั้นพลิกกลับมาเอาชนะคิวบา แปด ประตูต่อ ห้า และชนะอียิปต์ สอง ประตูต่อ หนึ่ง ในรอบตัดเชือกช้างศึกโต๊ะเล็กลงสนามพบกับอาเซอร์ไบจานที่มีนักเตะโอนสัญชาติเกือบครึ่งทีม ซึ่งทัพช้างศึกก็สู้ได้ตลอด สี่สิบ นาที ด้วยสกอร์ เจ็ด ประตูต่อ เจ็ด แม้จะไม่สามารถต้านทานความแข็งแกร่งพ่ายไปในที่สุด แปดต่อ สิบสาม แต่ก็เพียงพอให้ทัพช้างศึกสร้างประวัติศาสตร์ทำผลงานดีที่สุดในฟุตซอลโลก จากผลงานดังกล่าวทำให้นักฟุตซอลไทยได้รับการจับตามองจากต่างชาติ และสุดท้ายสุภวุฒิเถื่อนกลางเป็นนักเตะที่ได้รับโอกาสค้าแข้งในต่างแดนอีกครั้ง กับสโมสรเมสซันการ ทีมดังจากลีกอิหร่าน และเจ้าอามก็เป็นหนึ่งในนักเตะตัวหลักของทีมในชุดนี้ด้วย ขณะเดียวกันการแข่งขันฟุตซอลลีกก็ได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้นทุกปี ด้วยความร่วมมือของ เอ ไอ เอส สมาคมกีฬาฟุตบอลและไทยรัฐทีวี ที่ยกระดับการแข่งขันให้ได้มาตรฐาน ทั้งสนามแข่งขัน กฎกติกา คุณภาพนักเตะและโค้ช ซึ่งนับเป็นครั้งแรกของการถ่ายทอดสดฟุตซอลบนฟรีทีวี ที่ได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ กลายเป็นกระแสที่ถูกพูดถึงอย่างต่อเนื่อง เชื่อว่าการพัฒนาที่เกิดขึ้นของวงการฟุตซอลไทยในปีนี้จะเป็นรากฐานสำคัญในปีต่อไป ที่จะทำให้วงการฟุตซอลไทยก้าวเป็นทีมชั้นนำของโลกอย่างแน่นอน วีรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน